การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Crazy Tarot นะคะ วันนี้เป็นการทำนายดวงของคนเกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ว่าสถานการณ์การเงิน การงาน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือว่าโชคลาภเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นดูดวงแบบรวมๆนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่น จะแนะนำไพ่อันนี้นะคะ ที่เราใช้ดูวันนี้ก็จะเป็น The Rider Tarot Deck นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีขยายก็จะใช้เป็นพ่วงกับตัว Ethereal Vision นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ใช้ตัว 78 ดอลในการขยายเพิ่มเติมอีกที ถ้าบางครั้งอ่านแล้วไม่เคลียร์อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงกันเลย เริ่มจากสถานการณ์ของการเงินก่อนแล้วกันเนาะสถานการณ์การเงินนะคะของคนเกิดวันอังคารขอเริ่มด้วยเรื่องดีๆก่อนดีกว่า เป็นเรื่องเงินเงินทองทองกันนะคะ ว่าจะมีรายรับเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนหน้านี้กันก่อนดีกว่าว่าคนเกิดวันอังคารก่อนหน้านี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะขอสับไพ่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วดูไปพร้อมๆกันสถานการณ์การเงินของคนเกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูที่ผ่านมาก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์การเงิน เหมือนจะตัวนี้มีไพ่ Three of Cups ขึ้นมานะคะ ก็เหมือนจะมีเงินเนี่ย ใช้จ่ายหมดไปกับเรื่องของการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือว่าการกินดื่มนะคะ อาจจะแบบเหมือนมีพบปะผู้คนอะไรพวกนี้เข้ามานะคะ ก็เลยแบบว่าเงินเนี่ยที่ใช้ไปก็จะหมดไปกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงของความรื่นเริง หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยก็เป็นได้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารเนาะมี The Fool ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราดูกันต่อ ค่อนข้างจะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะอะไรที่ค่อนข้างไม่ลงตัวในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ เช่น คุยเรื่องค่าใช้จ่ายกัน หรือว่าคุยเรื่องของรายรับแล้วมันตกลงกันไม่ได้ ไม่ลงตัวอะไรพวกนี้ค่ะ เกี่ยวกับ ของคนรักหรือภายในครอบครัวหรือการที่เราเอาเงินเข้าไปจับจ่ายหรือใช้สอยอะไรพวกนี้นะคะ อดีตที่ผ่านมาเนาะประมาณนี้ แล้วก็ แต่สถานการณ์การเงิน มันจะเป็นอยู่แค่ช่วงเดียวนะคะ แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวขอขยับ ของนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีตัว Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ เริ่มจะมีช่องทางของการเงินมากขึ้น แต่ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาหรือปรับอะไรกันเข้ามานะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มี Nine of Cups ขึ้นมานะคะ ก็สถานการณ์มันก็ค่อนข้างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ ด้วยจากการทำงานนะคะ อาจจะเกิดจากการทุ่มเททำอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของนักลงทุนนะคะ หรือว่า ต่อยอดของ รายได้มาจากอาชีพต่างๆนะคะ เป็นอาชีพที่แตกแขนงออกไป คนคนนี้คนวันอังคารนะคะ อาจจะมีงานมากกว่า 2 งานก็เป็นได้นะคะ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีความแบบ เหมือนไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของการเงินอยู่พอสมควรเนาะ ช่วงสถานการณ์ก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนว่ามีการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องของ การทำงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือว่าวางแผนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นวางแผนที่จะแบบเหมือนเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องใช้เงินในการเดินทาง แล้วก็แต่ว่าเหมือน เงินตัวเนี้ยก็ใช้ไปต่อยอดในเรื่องของสายงานเข้ามาด้วยอะค่ะ แล้วก็มีความลังเลอยู่ก่อนหน้านี้ว่าแบบเอ๊ะมันจะไปได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ มันมีการขยับขยายอยู่ แต่ดูโดยรวมแล้วการปฏิปต่อเรื่องงานให้ขยับขยายไปขึ้น พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยค่ะ มันน่าจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีแนวโน้มมีโอกาสจาก งานแล้วก็เงินหลายๆช่องทางเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนา แต่ว่าแนะนำเป็นว่าช่วง หลัง พฤษภาอาจจะประมาณสักกลางๆเดือนไปแล้วอะค่ะ อาจจะต้อง โฟกัสในเรื่องของงานให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่างานจะเป็นตัวต่อยอดในเรื่องของเงินเข้ามาในหลายๆช่องทาง ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสตอบ เขาเรียกว่าอะไร ต่อโปรเจกต์หรือว่า ขยับขยายในเรื่องของช่องทางการทำเงินนะคะ แนะนำว่าดีมากเลยนะคะ มันจะเข้ามาจากหลายๆช่องทางและมีโอกาสที่จะ สำเร็จในหลายๆอย่างด้วยนะคะ อันนี้โดยรวมคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของคนเกิดวันอังคารนะคะ เหมือนช่วงแรกจะเป็นช่วงทดสอบว่า คนวันอังคารเนี่ย มีใจที่แข็งยังไงบ้างในเรื่องการจับจ่ายใช้เงินเนาะ เพราะว่าเหมือนเป็นบททดสอบเข้ามาว่าไปเที่ยวแล้วต้องแบ่งสรรปันส่วน ในการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็แบ่งสรรเงินในการออมในการ ลงทุน แล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การงานนะคะ ขอขยายให้นิดนึงดีกว่าค่ะว่า แล้วสถานการณ์การเงินของคน เกิดวันอังคารนะคะ จะขยับดีขึ้นกว่าเดิมไหม หรือจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใช้ Ethereal Vision ดูให้ จะได้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สถานการณ์การเงินจะขยับดีขึ้นไหม นะคะ ของคนเกิดวันอังคาร ถ้าจริงๆแล้วภาพรวมนะคะ มองว่า มันมีโอกาสขยับขยาย แล้วก็เริ่มต้นอะไร หลายๆอย่างเลยในช่วงเดือนพฤษภานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัส แล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับงาน ที่จะทำรายได้ให้เราเข้ามานะคะ มี Nine of Wands ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนาะ อาจจะต้องมองเรื่องรอบด้านเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการค้าหรือการตลาดให้มากขึ้นนะคะ อะไรที่ควรเคลียร์ไม่จับจ่ายใช้สอยได้หรือว่าไม่จำเป็นตัดออกไปก่อนได้ เพื่อจะไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าแนะนำให้ทำก่อนนะคะ มี Ten of Swords ขึ้นมาเนาะ อะไรที่ไม่สำคัญให้ปิดไปเลย ปิดจ็อบปิดจบไปก่อน แล้วก็ไปมุ่งโฟกัส มี Strength ขึ้นมานะคะ ไปโฟกัสอยู่กับ งานหรือว่าตัวที่ทำเงินให้เราแล้วแบบว่าสามารถต่อเนื่องหรือต่อยอดพัฒนาต่อไปได้ อดทนอีกนิดนึงในการใช้เงินนะคะ อาจจะแบบว่า อดทนแค่ช่วงนี้ช่วงสั้นๆ แล้วหลังจากนี้ค่ะ ก็จะทำให้เรามีช่องทางโอกาสหลายๆทางในการสร้างรายได้เข้ามาได้ด้วยนะคะ ทนอีกนิดเดียว มี Ace of Swords ขึ้นมานะคะ ก็คือ เหมือนเราอาจจะต้อง คำนวณคิดคำนวณแล้วก็คิดให้รอบด้านมากขึ้นนะคะ ไม่มองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆจุดที่สำคัญของเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของเรื่องเงินออกไปนะคะ เพราะบางอย่างอาจจะเป็นรูรั่วในส่วนที่ทำให้เรา ใช้เงินเกินตัวได้นะคะ ของคนเกิดวันอังคารเนาะ แต่ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างนะ จะดีขึ้นไหม ป้อมมองว่าถ้าใช้ความอดทนอีกนิดนึง แล้วก็ความสม่ำเสมอ มุ่งมั่นโฟกัสในการทำงาน ขยับขยายต่อยอดนะคะ มันมีโอกาสดีเข้ามาเนาะ เดี๋ยวดูสิ มันมีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะ มี Ace of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ มี Page of Wands นะคะ แล้วก็มี Six of Pentacles นะคะ อาจจะต้องดูด้วยว่าเพราะว่าอย่างเดือนพฤษภาเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการช่วยเหลือจุนเจือหรือ support ใครที่เขาไม่สะดวกในเรื่องการเงิน อาจจะมีตรงส่วนเนี้ยที่เราจะต้องไปจับจ่ายเพื่อให้เขาหยิบยืมให้เขาได้แบบว่าเหมือนใช้ชีวิตต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แนวโน้มมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันเป็นโอกาสการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วเดี๋ยวจะผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เรื่องของเงินและรายได้ที่เข้ามาหลายๆช่องทางนี้นะคะ ยังคงยืนยันว่ามันมาจาก การเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆ แล้วก็ช่องทางใหม่ๆที่เราเป็นคนพยายามกระตือรือร้น สม่ำเสมอแล้วก็ค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆ หารายได้อยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ประมาณนี้ เรื่องการเงิน มาต่อกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสถานการณ์การ งานนะคะ ของคนเกิดวันอังคาร ว่าสถานการณ์การงานประจำเดือนพฤษภาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานการณ์การงาน ของคนเกิดวันอังคาร โอเคค่ะ ขอซับไพ่นิดนึงนะคะ มาเริ่มกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูการงานกันเลยนะคะ เพื่อนๆว่างานของคนเกิดวันอังคาร จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานการณ์โดยรวมเนาะ มีช่วงจังหวะที่จะต้องเหมือน ตัดสินใจนะคะ แบบ เหมือนมีจังหวะที่แบบ เรื่องของความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามานะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนาะ แต่เรามาดูก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับของความสบายใจนะ ป้ามองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของความพึงพอใจ ความสบายใจ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องของความลงตัวในชีวิตที่มากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ที่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูขยายกันอีกนิดนึง มี King of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Devil แล้วก็มีเรื่องของ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ นี่มี Queen of Wands ขึ้นมา แล้วก็มี Justice นะคะ แล้วก็มีตัว The Death ด้วยนะ แล้วก็มี King of Wands มีทั้ง Queen ทั้ง King เลยเนาะ คือค่อนข้างจะเหมือนว่าเดือนนี้อาจจะต้องรับผิดชอบอะไร ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ความรับผิดชอบประเดประดังเข้ามาเนาะ รวมๆกันทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ความรักแล้วก็เรื่องของการงาน แต่ว่าที่เห็นแล้ว น่าจะหนักไปทางเรื่องของ การงานประจวบเหมาะผสมกันไปกับเรื่องของความเป็นอยู่ด้วย เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดีอะค่ะนะมี Ten of Cups ขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Seven of Swords ซึ่ง ก็อาจจะหมายถึงอะไรหลายๆอย่างในการงานในช่วงนี้ค่ะ มันอาจจะต้องมีการเริ่มพลิกแพลงพอสมควรเลยนะคะ ใช้การเจรจาเป็นหลัก แล้วก็ เจรจาเพื่อให้เราได้มีโอกาสในส่วนของเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Page of Swords ขึ้นมานะคะ แบบว่าเหมือนให้เรามีโอกาสเข้าไปอยู่ในสนามของการแข่งขันหรือช่องทางที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน ให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ Seven of Pentacles เนาะ แต่ทำไปก็สำเร็จนะคะ ทุกๆอย่างเนาะ เพียงแค่คุณพยายามแล้วก็มุ่งมั่นกับมัน คุณอาจจะเป็นคน ที่ต้องอยู่ในสนามที่แข่งขันอยู่ในตลาดที่ค่อนข้างจะมีคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่างานคุณจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่งานของคุณเป็นอะไรที่หยุดนิ่งไม่ได้ คุณไม่สามารถจะ slow life หรืออะไรได้ คุณต้องแบบเหมือน อยู่ในจุดที่เรียกว่ามีคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา แต่คุณจะอยู่เหนือคู่แข่งของคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น การพัฒนาตัวเองของคุณนะคะ การพัฒนาศักยภาพของคุณนะคะ มันเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าคุณจะไปอยู่เหนือคู่แข่งได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นทั้ง King แล้วก็ Wand โทษค่ะ King แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ไม่ใช่คนธรรมดาเลย คือต้องเป็นคนที่เหมือน เก่ง แล้วก็มีความสามารถ มีศักยภาพ มีความรู้รอบด้าน มากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับสายงานที่เราทำ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานตลาด การโฆษณา ประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านำเข้าส่งออก พวกนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เดือนพฤษภาแนะนำประมาณว่าอาจจะต้องใช้เรื่องของความรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ ในการเจรจาติดต่อซื้อขายนะคะ ถ้าทำอะไรได้เพื่อให้เป็นผลประโยชน์ที่อาจจะต้องพลิกแพลงแต่ไม่ได้ผิดต่อใครหรือว่าไม่ได้เป็นเรื่องลักษณะการโกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำได้ก็ทำนะคะ แต่ว่าเหมือนดูให้รอบคอบด้วยว่าเราอยู่ในจุดที่คุ้มทุนแล้วก็ไม่เสียเปรียบนะคะ ลองดูเงื่อนไขให้ชัดเจนนิดนึงในการเจรจา คู่ค้าหรือการตลาดหรือสัญญาต่างๆอะไรที่เข้ามานะคะ ป้อมมองว่า คุณมีเบอร์7อยู่ใน เดือนพฤษภาเนี่ยถึง2ตัวเลยนะคะ ก็คือ Seven of Swords แล้วก็มีตัว Seven of Pentacles นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะค่อนข้างยากเหนื่อยขนาดไหนนะคะ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่ามันไปได้นะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการ ใช้วาจาเพื่อ ให้ได้ซึ่งประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือว่าใช้สติปัญญาและความละเอียดรอบคอบเพื่อให้ได้อะไรมาบางอย่างนะคะ และเคลียร์อะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปลักษณะนี้นะคะ มี The Death ขึ้นมาเนาะ อันไหนรีบเคลียร์รีบจบได้ก็รีบจบนะคะ แล้วอะไรมันจะดีขึ้น เพราะว่าภาพรวมการงานของคนเกิดวันอังคารดูแล้ว ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะ มันจะรวมๆองค์ประกอบไปทำให้คุณมีความพึงพอใจสบายใจอะไรมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องวิตกกังวล แล้วก็ความลังเลสับสนไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง แต่ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ เอาเป็นว่าบททดสอบนะคะ แล้วก็ คำกล่าวที่ว่าบททดสอบหรือความร้อนของไฟอะค่ะ เป็นเครื่องทดสอบ ความ เป็นเครื่องทดสอบทองคำนะคะ แต่ความทุกข์แล้วก็ความยากลำบากอะค่ะ ที่เกิดขึ้นจะเป็นบททดสอบของคนที่แข็งแกร่งนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนเกิดวันอังคารที่กำลังจะถึงเดือนพฤษภานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภกันต่อค่ะ จะมีโชคลาภไหม ขอดูด้วยหินนะคะของคนเกิดวันอังคาร โชคลาภมีไหมเหรอคะ อาจจะมีเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าก้อนใหญ่เยอะอะไรเงี้ย หรืออาจจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานความมุ่งมั่นอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ทีนี้ลองดูในส่วนของเรื่อง สมาธิสวดมนต์อะไรให้มากขึ้น ทำจิตใจให้สบายนะคะ แล้วพยายามนั่งสมาธินะคะ อันนี้ที่หินบอกมาอีกทีนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ คนวันอังคารแนะนำเรื่องของ ระบบภูมิแพ้นะคะ ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้นิดนึง เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างแปรปรวน แล้วก็เปลี่ยนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ สายตากับเรื่องของความดันด้วยนะคะ ที่เข้ามา แล้วก็ระบบเลือดเนาะ เรียบร้อยค่ะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับ ดวงนะคะ การเงินการงานนะคะ ของคน เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคม 2565 แถมในเรื่องของโชคลาภแล้วก็สุขภาพไปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป้อมนะคะ ช่อง Crazy Tarot แล้วมาดูดวงกันได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ